เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยากจะได้อู่รถนะครับก็คือเป็นอู่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องขยับขยายบ้านสักนิดสักหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างอู่รถมอเตอร์ไซค์นะครับคุณผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงผมฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวไปหาตำแหน่งที่วางอู่กันเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะสร้างเรือนะคุณผู้ชมครับซึ่งเนี่ยที่ผมสร้างเรือก่อน ATV นะครับเพราะว่าเรือเนี่ย มันใช้ของน้อยกว่า ATV เยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอเคเราจะมาสร้างเรือนะครับผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยว ของแต่งเรือเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปลุยที่ท่าเรือบ่อยขึ้นนะครับเพื่อที่จะหาของมาใส่เรือนะครับคุณผู้ชมครับโอเคก็สำหรับEP นี้สำหรับการอัปเดตบ้านนะครับก็จะมี สร้างอู่ขึ้นมาเพิ่มนะครับแล้วก็สร้างเรือขึ้นมาเพิ่มนะครับก็รอประกอบอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยที่บังเกอร์ A กันนะครับไปชั้น3กันนะก็จะมาบอกคุณผู้ชมผู้เล่นใหม่นะครับที่ ยังไม่รู้นะครับว่าบั๊กระเบิดเนี่ยมันใช้ยังไงนะครับแล้วก็ เวลาเราไปทำบั๊กแล้วนะครับเวลากดระเบิดอ่ะแบบหย่อนให้โดนพวกซอมบี้นะครับมันทำยังไงนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับว่ามันใช้ยังไงมันทำยังไงนะครับคุณผู้ชมครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับไปลุยกันเลยนะครับ let's go เอาละครับก็มาถึงขั้นตอนเวลาลากซอมบี้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะตัดให้มันกระชับขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะดูนะครับว่าตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ จนถึงการลากเนี่ย ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ที่ผมเคยทำไว้นะครับคุณผู้ชมครับ วิธีการลากซอมบี้พวกนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนวิธีการใช้บัคระเบิดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็คุณผู้ชมครับผมจะแนะนำเลยนะครับว่าให้สังเกตที่เท้าเรายืนนะครับ ให้พยายามยืนตรงเนี่ยแถวๆกระเบื้องบล็อกที่2นี้นะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยแล้วก็กดแตะไปที่ลูกระเบิดนะครับ คือไม่ต้องกดค้างนะครับ แค่กดแตะเฉยๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราออกมาแล้วเนี่ยแล้วเรากดแตะกดแตะเนี่ยแบบเนี้ยก็คือตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ให้เราขยับออกมาเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับคุณผู้ชม แล้วก็กดแตะไป1ทีนะครับ จนกว่าจำนวนลูกระเบิดมันจะลดลงนะครับ หลังจากนั้นก็คือแบบให้หลบเข้าไปแค่นั้นนะครับคุณผู้ชม การทำบั๊กระเบิดนะครับ มันก็ไม่ได้ยากแล้วครับ แล้วก็ไม่ได้ง่ายนะก็ใช้วิธีการชำนาญในการเล่นบ่อยๆก็แล้วกันนะครับ เวลาใช้บั๊กลูกระเบิดนะครับคุณผู้ชมครับถ้าถามผมว่าผมเคยตายไหมสำหรับในการใช้แบบนี้ครับ ผมเคยแน่นอนครับ เคยตายแน่นอนครับ บางครั้งโดนลูกระเบิดตัวเองด้วยก็ตายนะครับก็มีนะ ก็ใช้วิธีการเล่นนะครับ แบบให้เล่นประจำใช้บั๊กแบบนี้ประจำนะครับ คือเหมือนแบบใช้ความชำนาญมากกว่านะครับคุณผู้ชม ก็มาลุยบังเกอร์รอบนี้ก็ใช้อาวุธระยะประชิดแค่ไม่กี่อย่างนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ปืนก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ อันนี้เราก็มาเปิดกล่องกันนะครับ ก็ของก็ได้ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ ทั้งหมดรอบนี้ก็ได้ปืนมา3กระบอกนะครับได้ปืนเพิ่มมานะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็มาบอกผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าใครที่อยากจะลองทำบั๊กลูกระเบิดนะครับที่ชั้น3นะก็มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็มันไม่ได้เปลืองอาวุธของเราอะไรมากมายเลยนะคุณผู้ชมครับโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ